สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอร์จค่ะ Jossy Berry นะคะวันนี้เนี่ยจอร์จก็จะมาทำทรงผมให้ดูกันค่ะวันนี้ก็จะมาเป็นคลิปแบบ hair tutorial นะจ๊ะก็จะไม่ได้มาแต่งหน้าอะไรนะคะก็จริงๆทรงผมนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะแบบว่าเคยเห็นจอร์จทำมาบ้างแล้วเนาะแบบบางทีก็ชอบเอ่อทำไปทะเลไปเที่ยวนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำบ่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็หลายๆคนเชื่อว่าขอกันเข้ามาเยอะนะคะก็วันนี้ได้ฤกษ์มาทำให้ดูกันสักทีนะคะจริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นทรงที่แบบว่าทำยากหรือว่ายุ่งยากอะไรเลยนะคะขั้นตอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ simple โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาไดร์ผมให้แห้งกันก่อนนะคะก็จะสังเกตนะคะว่าตอนที่จอร์จอาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจอร์จจะทิ้งผมของเรานะคะจากที่เปียกๆเนี่ยให้มันค่อยๆแบบว่าแห้งเองตามธรรมชาตินะคะมันก็จะหมาดๆประมาณนี้นะคะเพราะว่าระหว่างนั้นคือจอร์จก็จะทำการแต่งหน้าไปด้วยนะคะแล้วก็พอแต่งหน้าเสร็จเนี่ยผมจอร์จก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะเห็นว่าแบบมันก็ไม่ได้แห้งซะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็จะมีความหมาดๆอยู่แล้ววันนี้นะคะเราก็จะใช้ไดร์เป่าผมตัวนี้ค่ะเป็นของ Panasonic รุ่น Nanoe นะคะแล้วก็ก่อนใช้เนี่ยอย่าลืม ชึบอ่าเปิดตรงนี้ขึ้นนะคะเพื่อเทคโนโลยี Nanoe นะคะเขาก็จะช่วยบำรุงเส้นผมไปในตัวค่ะพร้อมแล้วเราก็มาไดร์ผมกันเลยค่ะ อ่าก็จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าไดร์ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งไวมากๆเลยนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ทำให้ผมของเราแห้งเสียด้วยนะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยดูแลเส้นผมของเราทุกเส้นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะจอร์จก็จะทำการแบ่งผมออกเป็นสองข้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ไดร์เพื่อไดร์อีกรอบนึงพร้อมกับหวีนะคะเพื่อที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยเรียบลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะช่วยให้การเปียผมของเราเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าตอนนี้ผมจอร์จแบบ มีความนุ่มสลวยมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าไดร์เป่าผมของ Panasonic เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Nanoe นะคะที่ตรงเข้าไปบำรุงลึกถึงแกนผมชั้นในเลยค่ะ โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มเปียผมกันทีละข้างเลยนะคะเดี๋ยวจะขอเริ่มจากข้างนี้ก่อนอย่าลืมขยี้ตรงช่วงโคนผมนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ผมของเราเนี่ยดูลีบหลังจากที่เปียเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะทำการแบ่งออกมาเป็นสามช่อทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ เปียไปด้านหลังนะคะ อ่าพอเปียถึงแค่นี้นะคะเราก็จับส่วนปลายไว้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆดึงนะคะตรงเปียเนี่ยให้มันพองขึ้นมานะคะเพื่อความแบ๊วเพราะถ้าเกิดว่ามันเล็กเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าแก่ใช่ไหมแต่ว่าพอเราดึงให้มันดูพองๆมันก็จะดูแบบว่ามีวอลลุ่มแล้วก็ดูแบบหน้าเด็กมากขึ้นด้วยนะคะจริงๆเราไม่ต้องทำให้เปียมันแบบว่าเรียบจนเกินไปก็ได้นะคะแบบว่าสามารถทำให้มันดูแบบยุ่งๆนิดหนึ่งได้ หลังจากนั้นก็มัดเลยนะคะ แค่นี้เห็นไหมเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะแล้วก็ ดึงดึงนิดนึงให้ตรงช่วงปลายเนี่ยมันฟูๆนะคะจะได้ดูแบบน่ารักน่ารัก หลังจากนั้นก็ดึงเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะนี้เราก็ทำการเปียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยจะจะแบบว่า อ่ายกโคนขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ดูรีบแบนนะคะก็จัดทรงอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีแบบลูกผมที่มันเด้งออกมาหรือว่ามันหลุดร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะมีการแบบว่าฉีดสเปรย์นิดนึงนะคะ อ่านะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาปิดท้ายด้วยการใช้ไดร์ผมตัวเดิมเลยนะคะเปิดไปที่ความแรงที่เบาที่สุดนะคะ โอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ สอนเปียผมในวันนี้นะคะก็มีการใส่พ็อปนิดนึงนะคะจอยก็หวังว่าเพื่อนๆค่ะจะชอบวิดีโอสอนทำผมคลิปนี้กันนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่แบบว่าขอกันเข้ามาตั้งนานแล้วนะคะก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามาช้านะคะแต่ก็มาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะสุดท้ายนี้นะคะจอยก็ต้องขอฝากไดร์เป่าผมนะคะจาก Panasonic ด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเขามี Promotion อยู่นะคะซื้อไดร์เป่าผม Panasonic รุ่น Nanoe ทุกรุ่นเลยนะคะตอนนี้เขามี Promotion ก็คือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี สองห้าหกศูนย์ เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะวันนี้บ๊ายบาย